จ้าสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้าจ้ามื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์นะจ้า จ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้ไถหุดนาคือเก่าละจ้า พูดจ้าเด็กน้อยลงไปไถถาละจ้าป้าจ้าเฮาสิพาไปเบิ่งค่ะ จ้าก็พากันได้มาไถแล้วเด้อจ้าบัดนี้กำลังไถอยู่จ้า ค่ำมาแดดแดดจ้าพ่อแม่พี่น้อง ตอนเช้าหนาวๆจ้าฝนตกทางใดบ่จ้า
แห้งเล่นก่อนน่ะ เอาเลย
ออกไปโดนแฮะ แดดให้เขาเกิดให้กับไข่เนาะพี่พ่อแม่พี่น้องจ้า แดดก็แดดหมวกก็บ่พากันใส่ หมากับพ่อหมาบักตัวบอกมาได้เพียง แล่นสวนอยู่แท้เดี๋ยวนี้ หาหยังล่ะ <laughs> ไปจกไปทัวเด้อ ไปหยังเปลี่ยนกันไถติบัด ไถก็ไถแต่แม่ เอาก็จะที่ได้ไปขึ้นนางพมอทั้งหันแล้ว จ้า มื้ออื่นเฮาก็สิเอากล้าอีกเป็นตาที่สามนะจ้า มื้ออื่น เพราะว่าเฮาเอาขึ้นไว้คืนที่สองมื้อแลงนี่จ้า มื้อวานกะแดดมื้อเดียวขาวกระเตอเลยไฮ่น่ะ ถ้าแม่นแดดอีกสองสามมื้อข้าวเฮาก็สิได้เกิด
ไถบ่ให้
ไถก็ไถซะแม่ ไฮ่นี่ก็ดำเหมือนกันนี่ ไฮ่น้อยๆ นี่ จ้า บัดนี้ก็แล้วไฮ่แล้วเด้อจ้า บัดนี้ ไปจ้า เฮาสิพาย่างไปเบิ่งตะกร้าจ้า เบิ่งเด็กน้อยหุดนาแล้ว เฮาก็สิพาย่างไปเบิ่งตะกร้าเด้อจ้า ใกล้พอหลกไปจ้า ตะกร้าก็ได้ ขันทอง มื้ออื่นก็สิได้ตกอีกตาหนึ่งจ้ะ ตาที่สามจ้ะ อันนี้ตาแรกจ้ะ วันที่ 15 เมษา อันนั้นตาที่สองจ้ะ ตานั้นวันที่ 23 เมษาจ้ะ เป็นตาห่างแท้น้อ เด็กน้อยสองคนหว่าน ถ้าเบิ่งเด้อจ้า สิห่างบ่นี่ เป็นตาห่างแท้ เด็กน้อยหว่านมื้อนั้นจ้า จ้า คลิปนี้เฮาขอฝากกันไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าเนาะ คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอฝากติดตามช่องครอบครัวอีสานนอนนานำเด้อจ้า ก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามนำค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย